มาดูงานซ่อมช่วงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟงานไม้โทมัสนะ อันนี้รังถ่านเป็นสนิมเขียวเต็มเลย แล้วก็ไม่ติดนั่นแหละ นะครับ ก็คิดแล้วก็ไม่น่าจะซ่อมยากนะ ส่วนตัวนี้ค่อนข้างจะแร อะไร fire station นะครับ ก็เช่นกันตัวนี้สภาพรังถ่านสวยนะ แต่ว่าไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเช็คให้
Cats and some just know it all. But sooner or later.
อันนี้มาดูตัว fire station นะครับ ตัวงาน rare ตัวหายากนะครับรื้อยาก นะครับ แล้วก็รื้อบ่อยไม่ได้รื้อบ่อยเพราะอะไรน็อตพวกนี้เจาะเข้าที่ไม้เนื้อไม้เลยนะครับ ขันเข้าขันออกบ่อยๆระวังแตก ซึ่งมันก็แตกจริงๆต้องระมัดระวังอันนี้คือโชคดีอันนี้เขากาวไว้เห็นไหมครับเนี่ยเขากาวนะครับ เป็นกาวมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นคุณรื้อยังไงคุณก็ต้องดึงครับ อันนี้โชคดีว่ามันไม่กินเข้าไปตรงนี้นะ ถ้ากินเข้าไปตรงนี้เนี่ย ก็ต้องทำใจนะครับ ส่วนตรงนี้ตัวนี้เสียอะไรนะครับยางถ่านสะอาดเสียตรงสวิตช์ครับ นี่สวิตช์ตรงนี้เปิดปิดนี่มันเสียเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะ แต่จุดที่สำคัญอีกอย่างเนี่ยติดแล้วเห็นไหมครับ คือปุ่มเนี้ยที่จริงกดปุ๊บจะต้องมีเสียงแต่นี่ไม่มี อันเนี้ยรื้อยากแล้ว รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับรื้อยากจุดนี้เลยแหละกาว4จุด4มุมนะครับ แกะ ยึดน็อตเสร็จก็ยึดกาวด้วยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ทราบก็จะดึงออก ซึ่งด้านข้างจะแตกจะปริอันนี้ผมพอจะทราบอยู่ก็เลยใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับ ความยากก็มาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เป็นสกรูตัวเนี้ย ฝังเข้าไปในเนื้อไม้เห็นไหมขันไปขันมายุ่ยแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับ ตัวเนี้ยมันมีสวิตช์อยู่ข้างในผมจะต้องถอดไอ้เขียวๆนี่ออก แต่ผมโชคดีอยู่อย่างคือตัวเนี้ยเขาทำน็อตยึดเราขันน็อตแล้วดึงออก แต่ตัวนี้คงจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาหยอดกาวไว้สังเกตไหมครับ กาวเพื่ออะไรกาวเพื่อให้น็อตเนี่ย มันสามารถที่จะยึดตรงนี้ได้ แต่พอผมดึงกาวออกมันก็ไม่มีจุดยึดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมจะไม่ยึดเลยน็อต4ตัวคงยกเลิกการยึดไปแล้วก็ประกบอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ ผมจะใช้กาวเทปกาวบางๆของ 3M นะครับ ติดด้านข้างนี้แล้วก็กดลงไปให้มันอยู่แค่นั้นจบเลยนะครับ ขอให้เข้าใจเนาะตรงนี้เนาะ ใครที่ส่งมาซ่อมก็ขอให้เข้าใจจุดนี้นะครับ อันไหนที่ DIY ได้ผมจะ DIY เพราะถ้าเรายังฝืนทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิม คุณดูสิครับ มันไม่มีจุดที่จะทำไม่มีจุดที่น็อตจะยึดแล้วนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันยุ่ยหมดแล้วนะเนี่ย นี่ขนาดว่าผมเป็นคนซ่อมคนแรกนะ เนี่ยก็ยุ่ยอย่างนี้แล้วอะครับ เพราะฉะนั้นก็จบแล้วตรงนี้คงไม่ต้องใช้น็อตยึดแล้วนะครับ โอเค มาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้รังถ่านเสียชำรุดเยอะมากนะครับ จัดการเปลี่ยนใหม่ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ นี่ รถไฟผ่าน โอเค รถไฟผ่าน โอเค ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ครับงานแรหายากนะครับผมเป็น fire station Sodor นะครับ ก็ตรงนี้ซ่อมยากจริงๆนะครับย้ำว่ายากจริงหรือยากมาก ติดนะครับ ตรงนี้ สวิตช์ตรงนี้กดยาก ผมก็ทำให้มันกดง่ายแล้วนะครับ เด็กๆจะได้สนุกขึ้นเนาะเพราะตอนแรกมานี่กดยากมากเด็กไม่น่าจะกดได้นะ อันนี้ทำให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่มี option อะไรผมเช็คแล้วนะครับ ก็ไม่มีเสียงไม่มีสายไฟเช็คแล้วนะครับ ตามนี้ครับ